อบท้องถิ่นกันต่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ ใครยังไม่ดู หนึ่งถึงหก ย้อนไปดูได้เลยนะครับ มาในวันนี้ครูจะมาแจกคลิปติวนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะได้รับคลิปติวกฎหมาย กฎหมายท้องถิ่นจาก การสอนครั้งนี้แหละ โอเคไหมครับ นอกจากนี้ครูยังมีไฟล์ ไฟล์สรุปกฎหมายท้องถิ่นครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธ.มีนักกฎหมายเขาสรุปไว้ แต่ก็ไม่ได้ครบทุกอันหรอก แต่จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอน เดี๋ยวครูมาแนะนำ สรุปวันนี้ครูจะแจกนักเรียนทั้งคลิปติวหนึ่งอย่างเนาะ คลิปติวกฎหมายทุกฉบับ แล้วก็ไฟล์สรุปกฎหมายจากสธ.โอเคนะครับ ซึ่งทั้งสองอันนี้จะไปรวมกับพรบฉบับเต็มใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะได้ความรู้ครอบคลุมกฎหมายทั้งหมดแล้วเนาะ ดังนั้นก่อนจะไปรับคลิปติว และก่อนจะไปรับไฟล์กฎหมาย นักเรียนใจเย็นๆนิดนึงครับ เดี๋ยวหลงประเด็น ต้องตั้งใจฟังคำอธิบายในคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ นักเรียนต้องฟังครูอธิบายนิดนึง ฟังคำอธิบายของครูให้จบ จะได้ไม่หลงประเด็น จะได้ไม่ออกทะเล จากนั้นไม่นานหรอกครับ ฟังคลิปอธิบายนี้เสร็จ ไปรับคลิปติว ไปรับไฟล์กฎหมายที่ใต้ comment นะครับ แต่นักเรียนยืนยันอีกทีนะครับ ต้องฟังคำอธิบายครูนิดนึง ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน คำอธิบายจะช่วยให้นักเรียนสโคปหรือโฟกัสการอ่านได้ตรงจุดเนาะ ต้องแจ้งนักเรียนทุกคนนิดนึงครับนักเรียน วันนี้เสียงอาจจะมีแทรกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่ามีการก่อสร้างที่ข้างๆบ้านครู ดังนั้นเสียงก่อสร้างอาจจะไปรบกวนคลิปนักเรียนนิดนึงเนาะ แต่ก็ตั้งใจฟังแล้วกันครับ คลิปนี้ไม่ยาวมาก ต้องขออภัยนักเรียนนิดนึง ปกติคลิปครูจะเงียบใช่ไหมครับ ไม่มีเสียงแทรก แต่วันนี้อาจจะมีเสียงแทรกจากการก่อสร้างนิดนึง เอาเป็นว่านักเรียนก็ตั้งใจฟังแล้วกันเนาะ คลิปนี้ไม่ยาวมาก อ่ะก่อนที่นักเรียนจะเรียนนักเรียนต้องทราบสิ่งนี้ครับ เวลาครูสอนในคลิปวิดีโอเนาะ นักเรียนเรียนจบ เรียนให้จบก่อนนะ นักเรียนเรียนในคลิปวิดีโอจบใช่ไหมครับ ให้มามองใต้ comment เนี่ยเรียก comment มองลงมาข้างล่างครับ ตรงที่นักเรียนเอาไว้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะกับครูเนี่ยครับ แสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจครู บอกครูว่าเออครูหนูสอบผ่านแล้ว หนูสอบผ่านแล้วนะคะ หนูได้บรรจุราชการแล้ว ครูครับผมบรรจุราชการแล้วนะครับ ครูว่าผมผ่านภาคกกพภาคกท้องถิ่น อะไรก็แล้วแต่เป็นการให้กำลังใจแก่กันเนาะ นักเรียนเอาไว้แสดงความคิดเห็นให้ครู ให้กำลังใจครู บอกเรื่องราว แสดงความยินดีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนาะ และเราไม่หยาบคายต่อกัน โอเคไหมครับ เราพูดแต่ในสิ่งที่ดีเนาะ ใครด่าครูครูไม่โกรธแต่ครูกดลบนะ โอเคนะครับเรียนไม่ต้องพิมพ์ให้เสียเวลา แต่ใครคุยดีๆกับครูครูก็ตอบ comment นักเรียนดีๆ แม้ครูจะไม่ตอบครูจะกดหัวใจจำไว้ว่าครูอ่านทุกคนครับ โอเคนะครับ ตามนี้เนาะเรียน อ่ะที่ใต้ comment นักเรียนสังเกตคำว่าปักหมุด ครูเขียนคำว่าปักหมุดอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ ปักหมุดเนี้ยคือสิ่งที่ครูแจกไฟล์ แจกคลิปติวต่างๆ แจกไฟล์กฎหมาย ไฟล์การสอบ ตลอดจนคลิปติว ให้นักเรียนมองไปที่ comment นิดนึง แล้วมองไปที่ด้านบนเห็นไหม สมมตินักเรียน comment ครูอ่ะมันจะอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ แต่อยู่ใต้คลิปวิดีโอ เราเรียก comment ปักหมุด เห็นไหมครับ แล้วนักเรียนเห็นคำว่ากดเพิ่มเติมไหมนักเรียนกดเพิ่มเติมตรงนี้ กดลองกดดู มันจะขยายขนาดแบบนี้ครับ ไปที่ฝั่งนี้เห็นไหม อ่ะ ย้ำอีกที อันนี้คลิปวิดีโอใช่ปะ ให้นักเรียนมองไปที่ใต้ comment แล้วนักเรียน กดยอดนิยมก็ได้เห็นไหมครับคำว่ายอดนิยม กดยอดนิยม แล้วนักเรียนกดเพิ่มเติมนักเรียนก็จะเจอแบบนี้ครับ นี่คือลิงก์ครับ ลิงก์ที่ครูแปะไว้มีทั้งคลิปติว และก็ไฟล์เอกสารประกอบการสอน หรือไฟล์ต่างๆที่ครูต้องการจะแจก เช่นไฟล์กฎหมาย ไฟล์สรุปอะไรก็ตาม มีอยู่ใต้ comment ดังนั้นณตอนนี้นักเรียนคงรู้จักคำว่าใต้ comment แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยใต้ comment ที่ที่นักเรียนเอาไว้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะครูโอเคนะครับ มองไปที่ใต้ comment หลายๆคนไม่มองเลยจำไว้ใน comment มีประโยชน์นะครับ ตามนี้นะครับ ต่อมา คลิปติวแรกครูติวกฎหมายไปให้นักเรียนแล้วเนาะคลิปติว อี พี ที่สาม ใครยังไม่ดูไปดูนะ เดี๋ยวครูแปะไว้ให้ หรือใครไปย้อนดูใน playlist กด ใครไปย้อนดูใน playlist ท้องถิ่นก็ได้ โอเคไหมครับ ครูสรุปแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วกฎหมายต้องอ่าน สิบเอ็ด หรือ สิบสาม ฉบับกันแน่ ซึ่งครูบอกแล้วว่าเหตุผลอะไรถึงต้องเน้น สิบเอ็ด ฉบับ และเหตุผลอะไรถึงมีเพิ่มเติมเป็น สิบสาม ฉบับ ครูสอนไว้หมดแล้ว ดังนั้นนักเรียนอย่าคิดเองเออเอง ให้ดูอ้างอิงเอกสารด้วย และนอกจากนั้นคลิปนี้ ครูทำอะไรไว้ให้ครับ ครูแจกไฟล์กฎหมายฉบับเต็มไว้ให้ทุกฉบับเลย ดังนั้นถ้านักเรียนมองมาที่ข้างล่างตรง comment มันจะแปะไว้ตรงนี้ ครูแปะไว้ให้ นักเรียนฟังคลิปนี้ให้จบแล้วไปรับคลิปติวกฎหมาย ไปรับ ไฟล์กฎหมายฉบับเต็มได้ โอเคไหมครับ ส่วนคลิปกฎหมายครูจะแจกในวันนี้ ดังนั้น อี พี ที่สาม นักเรียนจำเป็นต้องดู ดูให้จบ เพื่อนักเรียนจะต้องรู้ว่า เออ นักเรียนควรจะเน้นอะไรใน สิบเอ็ด แล้วก็อะไรที่เพิ่มเติมเป็น สิบสาม อะไรเงี้ย ครูแนะนำไว้ให้เสร็จแล้ว ต้องรู้เหตุผลที่แท้จริง จากนั้นมองมาที่ใต้ comment ครูแปะไฟล์ไว้ให้ดาวน์โหลด เป็นไฟล์กฎหมายฉบับเต็ม โอเคไหมครับ ตรงนี้เคลียร์เนาะ อ่ะ ต่อมาอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนเข้าใจผิดและโดนหลอก นักเรียนฟังคุยดีนะ สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดและโดนหลอกครูใช้สีแดงเลย ตรงนี้ครับ กฎหมายจะต้องไล่ตามอัปเดตทุกฉบับไหม จินตนาการดีๆนะ กฎหมายหนูจะต้องไล่ตามอัปเดตทุกฉบับไหม คำถามคือ แล้วนักเรียนไปสอบตำแหน่งอะไร ถูกปะ ความจริงก็คือนักเรียนรู้ไหมครับ นักเรียนสอบความรู้ทั่วไป นักเรียนไม่ได้จะไปเป็นนิติกร ไม่ได้จะไปเป็นอัยการ ไม่ได้จะไปเป็นผู้พิพากษา ไม่ได้จะไปเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย มันไม่ใช่โดยตำแหน่ง แต่นักเรียนสอบความรู้ทั่วไป เพื่อจะไปสมัครงานในตำแหน่งต่างๆกัน เช่นอาจจะไปสมัครงานในตำแหน่งอาจารย์ ครู วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ อะไรก็แล้วแต่ ถูกไหม นักเรียนไม่ได้สมัครนิติกร อัยการ ผู้พิพากษาเสมอไปนะ ดังนั้นกฎหมายที่ท้องถิ่นออกจะเป็นกฎหมายทั่วไป แปลว่ามันไม่ได้ลึกซึ้งซับซ้อนขนาดนั้น มันเป็นการวัดความรู้ทั่วไป วัดย้ำอีกทีนะ วัดประเด็นหลักๆของกฎหมาย ก็แปลว่าอะไรครับ ประเด็นหลักๆของกฎหมายในพศที่เขาระบุอ่ะพศนั้นๆ ไม่ได้ยิบย่อย ไม่ได้แก้ไขยับยับขนาดนั้น นักเรียนจินตนาการครับ นักเรียนไม่ได้จบกฎหมาย นักเรียนจะไปไล่ดูการแก้ไขยิบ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  สุดท้ายนักเรียนไม่ดู ไปเสียเงินให้คนที่มานั่งอัปเดตกฎหมายให้เราแบบนั้นใช่เหรอ แล้วถ้าเราไม่มีตังค์ล่ะ แล้วก็สอบตกเหรอ มันไม่ใช่นักเรียน โอเคไหมครับ คือนักเรียนต้องทราบว่า เขาออกประเด็นหลักของกฎหมาย อันเนื่องมาจากว่าทุกคนก็ไม่ได้จะไปเป็นนิติกร ทุกคนก็ไม่ได้จบนิติศาสตร์ ทุกคนก็ไม่ได้เป็นอัยการ ทุกคนก็ไม่ได้เป็นผู้พิพากษา ทุกคนก็ไม่ได้จะไปเล่นการเมือง ถูกไหมครับ ต้องบอกงี้ ดังนั้นกฎหมายอ่ะเป็นกฎหมายทั่วไป เขาเขียนไว้ชัดเจนนะ ความรู้ทั่วไป ไม่ได้ออกกฎหมายเฉพาะ โอเคไหมครับ นักเรียนจินตนาการตามครูง่ายๆ จะได้เข้าใจลึกซึ้ง จินตนาการตามครูง่ายๆ สมมุติว่าคณะกรรมการออกข้อสอบไปแล้ว ออกข้อสอบไปเสร็จแล้วนะ เพราะมันต้องออกก่อนใช่ไหม คณะกรรมการออกข้อสอบไปแล้ว อีกสามเดือนต่อมา กฎหมายมีการแก้ไข ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ กฎหมายมีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แล้วทำไง กรรมการจะต้องไปรื้อ ข้อสอบมาแก้เฉลยหรือมาแก้ข้อสอบใหม่หรอ ครูย้ำหรอ สมมติครูออกข้อสอบวันนี้ สมมติครูเป็นกรรมการ ครูออกข้อสอบวันนี้ ข้อสอบกฎหมาย อีกสี่วันข้างหน้า กฎหมายเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติม ครูต้องไปรื้อข้อสอบมาใหม่เหรอ ทำได้เหรอครับ ต้องไปเสียตังค์ใหม่เหรอ เสียตังค์จ้างคนออกข้อสอบใหม่ ไม่ใช่ ดังนั้นเวลากรรมการเขาออกข้อสอบ เขาจะออกเป็นประเด็นหลักๆของกฎหมาย ประเด็นที่ไม่ได้แก้ยิบย่อยอยู่แล้ว ดังนั้นสบายใจได้ โอเคไหมครับ อ่ะต่อมา หลายคนไม่ได้จบกฎหมาย จะไปตามแก้ไขทุกตัวไหวเหรอ แล้วมันใช่สาระสำคัญของการสอบหรือไม่ นักเรียนต้องฟังดีๆนะครับ นักเรียนจะสอบนิติกรเหรอ สอบนิติกรเขามีภาคขออยู่แล้วนะ เป็นกฎหมายหนักๆ ถูกปะ อัยการเขามีภาคขออยู่แล้วนะ คือการสอบอัยการเขามีการสอบเฉพาะอยู่แล้วนะ กฎหมายแบบหนักๆ ผู้พิพากษาก็เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเหล่านี้เป็นตำแหน่งผู้ใช้กฎหมายโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นนิติกร อัยการ ผู้พิพากษา เขาจะต้องอัปเดตกฎหมายเพื่อการสอบของเขาเป็นเรื่องปกติ แต่เราในฐานะผู้สอบทั่วๆไปและไม่ได้จบกฎหมาย และหลายๆคนก็ไม่ได้ไปเป็นนิติกร อาจจะไปทำงานตำแหน่งอื่นนักบัญชี วิศวกรอะไรก็แล้วแต่ถูกไหม เราไม่ใช้ เราไม่ใช่ผู้ใช้กฎหมายโดยตรง ดังนั้นกฎหมายมันจะไม่ได้ออกยิบย่อยยับยับขนาดนั้น เขาออกแค่ประเด็นหลักๆ ถูกไหมครับ ถูกปะ แล้วนักเรียนจินตนาการ แล้วจะต้องจ่ายเงินให้เพื่อให้คนอื่นอัปเดตกฎหมายให้เนี่ยนะ ก็ต้องย้อนถามว่ากรรมการของท้องถิ่นเขาคิดแบบนั้นเหรอ เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาเข้าใจว่าทุกคนมีฐานะไม่เท่ากัน ไม่ได้มีตังค์เหมือนกัน ใครใครเรียนเรียนไม่เป็นไร แต่ใครไม่เรียนไม่มีตังค์เรียนมันก็ไม่ผิดไง หรือคนมีตังค์แต่ว่าต้องใช้ตังค์ดูแลพ่อแม่ครอบครัว ก็ไม่เรียนก็ไม่ผิดไง กฎหมายไม่ได้ออกยิบยิบอย่างนั้น กฎหมายออกประเด็นหลักๆ ครูย้ำไปแล้วนะครับ ดังนั้นมันตลกมากที่จะบอกว่ากฎหมายอัปเดตตรงนั้นอัปเดตตรงนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนักเรียนกฎหมายใครเคยสอบยืนยันกับครูได้โดยปกติออกประเด็นหลักๆครับใครเคยสอบท้องถิ่นยืนยันกับครูได้ว่าไปเจอข้อสอบมันเป็นแบบไหนถูกไหม ชัดเจนเนาะ กรรมการผู้ออกข้อสอบครูย้ำอีกทีนะกรรมการผู้ออกข้อสอบจะออกประเด็นหลักๆเท่านั้นครับ เท่านั้นครับเพื่อป้องกันการได้เปรียบเสียเปรียบทุกคนไม่ได้จบกฎหมายทุกคนไม่ได้จะไปสอบอัยการไม่ได้สอบผู้พิพากษาไม่ได้สอบนิติกรทุกคนมีตำแหน่งของตัวเองดังนั้นกฎหมายต้องเป็นกฎหมายทั่วไปไม่ได้ลึกซึ้งซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนั้นเป็นกฎหมายทั่วๆไปหลายๆคนเข้าสอบท้องถิ่นย่อมรู้ดีถูกไหมครับครูพูดชัดเจนแล้วเนาะ ดังนั้นตรงนี้ให้เคลียร์เนาะ อย่าไปโดนหลอกครับ แต่นักเรียนบอกครูแล้วครูอัปเดตให้หน่อยครูอัปเดตให้อยู่แล้วเต็ม max โอเคไหมครับเอาตามที่ครูบอกนี่แหละนักเรียนไปสอบได้แน่นอน อ่ะวันนี้ คราวที่แล้วใน อี พี สามครูแจกไฟล์ฉบับเต็มไปแล้วเนาะวันนี้ครูมาแจกคลิปติว ซึ่งแน่นอนคลิปติวครูอัปเดตแล้วไม่ต้องห่วงครับอัปเดตล่าสุดแล้วล่ะ ออกแค่นี้แหละ ออกแค่ครูอัปเดตมาเป็นปัจจุบันแล้วล่ะออกแค่นี้แหละเป็นคลิปติวจากอาจารย์หลายๆท่านผู้มีพระคุณโอเคไหมครับอาจารย์หลายๆท่าน ครูคัดมาแล้วถ้าไม่ดีจริง ครูไม่ได้สนใจและครูก็ไม่ได้ว่าใคร หรือ ถ้าครูคิดว่าเออมันไม่ได้ตรงหรือว่ามันอาจจะสั้นไปหรือว่าอาจจะไม่ละเอียดครูก็คัดออกซึ่งไม่ได้ผิดไง ครูเลือกมาให้ลูกศิษย์ครูเฉยๆถูกไหมครูไม่ได้บอกว่าอาจารย์ท่านอื่นไม่ดีนะอาจารย์ท่านอื่นก็ดี ในแบบของเขาถูกไหมครับแต่ว่าครูจำเป็นจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเพื่อว่าให้มันครอบคลุมเนื้อหาครูก็เลือกมาโอเคไหมครับเข้าใจเนาะแต่ครูยืนยันว่าสิ่งที่ครูเลือก เป็นสิ่งที่อาจารย์หลายๆท่านได้ติวฟรีและติวได้ดีมากครูเลยเลือกมาเพราะครูเข้าไปฟังมาก่อนแล้วโอเคไหมครับดังนั้น ใครไปเรียนกับอาจารย์ท่านใดที่ครูแปะลิงก์ให้ก็ฝากขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะฝากบอกอาจารย์ท่านนั้นว่าอาจารย์ศักดิ์ชัยขอบคุณมากครับอาจารย์ศักดิ์ชัยยืมคลิปของอาจารย์ไปแนะนำไปแชร์ต่ออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนาะนักเรียนก็สามารถขอบคุณอาจารย์ท่านนั้นด้วยครับให้กำลังใจแก่กันอาจารย์เขาอุตส่าห์มาติวให้ฟรีเราก็ควรมีน้ำใจขอบคุณเขาใต้ comment บ้างโอเคไหมครับเนี่ยเป็นการกตัญญูแก่กันถูกไหมครับก็พบแต่ความสุขความเจริญเนาะครูพูดตรงไปตรงมาสุดแล้ว โอเคไหมครับดังนั้นนักเรียนไปติวกับอาจารย์ที่ครูให้มาเนี่ยนักเรียนก็ไปขอบคุณท่านได้ใต้ comment เนาะแล้วก็ไปเรียนนักเรียนจะได้ความรู้เต็มเปี่ยมซึ่งครูแจกทุกฉบับครับเป็นคลิปติว และเป็นคลิปติวที่อัปเดตแล้ว เคลียร์นะไม่ต้องไปอัปเดตมากกว่านี้และครูอัปเดตให้แล้วตามนี้แล้วกันโอเคไหมครับ ต่อมายังไม่จบนะครับนักเรียน ทางกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่นก็คือเป็นกองของเขาอะเนาะสำนัก นักเรียนรู้อยู่แล้วนะกองอะกอง <laughs> เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเป็นกลุ่มงานหนึ่งอ่าอย่างนั้นละกันเนาะกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่น ภายใต้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือนักเรียนเรียกสั้นๆว่าสธเนาะ ส่วนกสธคือกรรมการใช่ไหมครับอันนี้คือสธกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในนามกองกฎหมายเขาได้สรุปพรบมากี่ตัว สี่ตัว ซึ่งสี่ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการสอบของท้องถิ่นของนักเรียนครับครูคัดมาแล้วนักเรียนบอกอ้าวครูมันมีตั้งสิบสามตัวก็สิบสามตัวครูมีคลิปติวให้แล้วไง แต่ว่าทางท้องถิ่นน่ะเขาสรุปมาให้สี่ตัวแต่สี่ตัวนี้ก็หลายคะแนนนะเนี่ยประเมินด้วยสายตาคร่าวๆอาจจะตั้งแต่แปด ถึงสิบคะแนน อ่ะถึง แปดอ่ะประมาณแปดคะแนนแล้วกันนะเนี่ยข้อละข้อละสองใช่ไหมครับเนี่ยนักเรียนมองด้วยตาเนี่ยสิบสามพรบเนี่ยก็ประมาณสามสิบข้อก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าเนี่ยสี่พรบเนี่ยประมาณแปดถึงสิบข้อแล้วกันนะ แต่สิบข้อดูเยอะเนาะครูขอตัดแล้วกัน <laughs> ครูเอาบวกลบนักเรียนมองออกใช่ไหมครับสิบสามเนี่ยสิบสาม สอง ยี่สิบหกบวกลบสี่ใช่ไหมครับก็เป็นสามสิบ ดังนั้นก็ อย่างต่ำอย่างต่ำก็ประมาณสองข้อเนาะดังนั้นขอเขียนสองข้อบวกบวกแล้วกันเนาะแล้วแต่ มีแปดมีสี่พรบก็สองข้อแปด สี่ สอง แปดบวกบวกอ่ะประมาณนี้แปดคะแนนบวกบวกใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะ แต่ทุกคะแนนทุกคนทราบอยู่แล้วมีความหมายก็ติวตามนี้แล้วกันเนาะมีอะไรบ้างมีอบจ อบจ มีอะไรบ้าง อบต ตำบลเนาะอบต มีอะไรบ้างเทศบาล แล้วก็พัทยาโอเคไหมครับอันนี้พัทยา ครูตั้งชื่อ ชื่อสั้นๆและก็เทศบาล เห็นไหมครับเขาก็อัปเดตมาแล้วถูกไหมไม่ต้องกังวลดังนั้นในคลิปนี้ครูจะแจกนักเรียนครับคลิปติวทั้งหมดตามนี้เนาะ ไปเรียนได้อัปเดตแล้วแล้วก็พรบที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาสรุปมาให้ก็มีพรบอบจอบต เทศบาลแล้วก็พัทยารวมกันก็ตีว่าข้อละสองคะแนนบวกบวกสี่คูณสองได้แปด แปดบวกบวกอ่ะประมาณนี้นะครับและที่เหลือก็ไปติวพวกนี้เนาะเรามีคะแนนให้เก็บประมาณสามสิบ สามสิบคะแนนเนาะ ในสิบสามพรบแต่นักเรียนก็รู้อยู่แล้วเนาะพรบสีแดงเนี่ยไม่ได้ออกเยอะ มันจะไปออกตรงอื่นเยอะกว่าครูบอกแล้วเนาะอย่าลืมไปดูว่าต้องเน้นตรงไหนอ่ะสามสิบคะแนนนี้นักเรียนไม่ต้องได้เต็มหรอกคือได้ มากเท่าที่จะมากได้แล้วไปรวมคะแนนแล้วผ่าน ซึ่งหลักการรวมคะแนนว่าใช้กี่คะแนนแล้วผ่านครูอธิบายไปแล้วเนาะ อย่าลืมไปย้อนดูแล้วกันเนาะไปดู อี พี หนึ่งถึง อี พี หก ให้จบแล้วกันจะเข้าใจทุกอย่างอันนี้เป็น อี พี เจ็ด แล้วเรามาไกลแล้วเนาะ ก็ครบแล้วเนาะสรุปครับนักเรียนได้อะไรจากครูบ้าง หนึ่ง นักเรียนได้คลิปติว คลิปติว ทุกพรบ รวมถึงอะไรครับครูเติมอันนี้มาให้แล้วนะประมวลจริยธรรมถูกไหมครับเนี่ยหลายๆคนตามหาประมวลจริยธรรมอันนี้ใช่ไหม ครูเติมมาให้แล้วครับครบแล้วเดี๋ยวรับที่ใต้ comment เนาะก็มีคลิปติวพรบคลิปติวทุกพรบเลยเนาะเป็นคลิปติวแล้วก็สรุป สรุปกฎหมาย สรุปกฎหมายกี่ตัวครับเขามีมาให้สี่ตัว ก็ถ้าอ่านตามนี้ก็มีลุ้นแปดคะแนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างต่ำก็เยอะแล้วใช่ไหมครับครูแจกสองอันนี้ วางไว้ที่ไหนใต้ comment นะครับ และในบอกครูหนูอยากได้คลิปติวฉบับเต็ม คลิปติวฉบับเต็มมีไว้ให้แล้วครับ ตั้งแต่ อี พี สามแล้วไปย้อนดูได้ ดังนั้นถ้านักเรียนจะเอาชนะกฎหมายนักเรียนก็ทำแบบนี้ครับดูครูนะถ้าอยากจะได้กฎหมายเยอะๆ ไม่ต้องชนะหรอกได้เยอะๆก็รวมแล้วผ่าน ถ้ามีเวลาว่างอ่านฉบับเต็มถ้าไม่มีก็ไปอ่ะไปดูคลิปติว คลิปติว คลิปติวพรบที่ครูแจกวันนี้แล้วก็บวกสรุปพรบ สรุปสี่พรบ เขาสรุปมามันจะสั้นมาก ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนฟังครูนะก็ทำสองอันนี้เป็นหลัก ดูคลิปติวแล้วก็อ่านสรุปสักสี่พรบก็ทำให้เราลุ้นแปดคะแนนแล้วไปรวมกับคลิปติวก็เกินสิบคะแนนไปไกลแล้วถูกไหมแต่ถ้านักเรียนมีเวลาพอ ก็ให้ย้อนไปอ่านคลิปเต็มด้วยแล้วก็ไล่ตามนี้ครูเขียนนี้เข้าใจไหมถ้ามีเวลาน้อยให้ทำหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองให้จบก่อน ดูติวพรบแล้วก็สรุปเนาะ สรุปพรบที่แจกมาที่ครูแจกใช่ไหมครับแล้วถ้านักเรียนมีเวลาเหลือก็มาอ่านฉบับเต็มโอเคไหมครับแล้วถ้านักเรียนยังเหลือเวลาอีกยังเหลือเวลาอีกทำอะไรต่อสรุปเอง ถ้านักเรียนสามารถสรุปเองได้นี่คือจบลูป แบบเป๊ะๆโอเคไหมครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเคลียร์ให้เรียนเข้าใจทุกๆอย่างเนาะไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปเป็นการแนะนำคณิตเนาะแล้วก็อุปมาอุปไมยแล้วก็จบด้วยตรรกศาสตร์ และเราจะได้คอร์สติวเต็มๆของท้องถิ่นภาคกเนาะจากนี้ไปนักเรียนก็แม่นแล้วแค่ทบทวนแค่ฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนจะสอบผ่านแน่นอนปีนี้เราหวังบรรจุนะครับเนี่ยจำคำครูไว้เราไม่ได้หวังแค่สอบภาคกแต่เราหวังบรรจุครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ